สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิงวิงนะคะเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วก็วันนี้มีคนมานอนหลับนะคะใครก็เลยรีบมาอัดคลิปให้นะคะเพราะว่าคือบางทีก็อัดคลิปได้เวลาเอเดนตื่นเพราะเอเดนไม่ได้เป็นเด็กงอแงอะไรแบบนั้นแต่ว่าก็จะมีเวลาที่หิวแล้วแบบว่าแบบเขาต้องการกินนมอะไรแบบเนี้ยนะหรือว่าต้องการนอนก็จะเป็นแบบประมาณนั้นแหละก็บางทีเวลาอัดคลิปไปไข่ก็จะต้องแบบว่าป้อนนมไปด้วยอะไรเงี้ยก็ บางทีก็อยากจะอัดคลิปแบบให้มัน flow ไปเลยทั้งหมดทั้งคลิปนะก็จะได้แบบไม่เกิดความรำคาญกับบางท่านนะคะเพราะว่าบางคนก็คือบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนแต่ว่าคือถ้าสมมติว่าใครที่ดูช่องไข่แล้วก็เหมือนแบบว่า รู้สึกว่า ดูแล้วชอบหรือว่าดูแล้วมีความสุขดีหรือว่าดูแล้วแบบได้เห็นเอเดนด้วยนะเด็กน้อยแบบ ตัวกลมๆหน้ากลมๆตรงนี้นะคะก็มารับพลังงานบวกกันแล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าดูแล้วแบบไม่ถูกจริตอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าดูแล้วรู้สึกไม่ชอบก็สามารถไปติดตามช่องอื่นได้นะคะก็คือไข่ไม่ได้อะไรไข่เปิดกว้างมากๆนะคะโอเคทีนี้มาดูพลังงานของ energy ตรงนี้กันว่า ไพ่ความรักในคลิปนี้เป็นอย่างไรคลิปนี้เป็นของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนนะคะเป็นคลิปของชาวเมถุนแล้วนะชาวเมถุนพลังงานในความรักของคลิปเดือนสิงหาเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูซิความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย พลังงาน past life relationship เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้มันจะเป็นเมถุนที่เกี่ยวกับอะไรเก่าๆหรือแม้กระทั่งเก่าๆบางท่านตรงนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ว่าคุณกับเขาเหล่านั้นน่ะเป็นคนที่แบบว่า คือรู้จักกันมานานแล้วด้วยได้สำหรับบางท่านตรงนี้นะคะไม่ใช่แค่จะเป็น ex หรือว่าเป็นอดีตต่อกันอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันคือพลังงานของรักที่แบบว่าคุณเคยผูกพันหรือแม้กระทั่งคุณเคยรู้จักกันมาหรือรู้จักกันมานานแล้วหรือรู้จักกันมาในอดีตอะไรแบบนี้ด้วยหรือบางคนเป็นพลังงานของการที่เป็นอดีตการที่ติดตามกันมามากๆอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางคนตรงนี้ นะ you have known each other before พลังงานตรงนี้มีไพ่นี้นะคะ children พลังงานบางคนเป็นเมถุนเดียวกับรักต่างวัยได้นะคะหรืออีกในหนึ่งคือเป็นเมถุนบางคนที่มีบุตรค่ะ หรือมีพลังงานในชีวิตที่ว่าตัวเองมีบุตรมีเด็กน้อยหรือมีพลังงานของ energy เด็กๆอยู่ในชีวิตของคุณ ในใกล้ๆตัว หรือไพ่นี้หมายถึง represent ของคนที่มีบุตรได้ด้วย แล้วก็พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่บางคนเป็นรักที่แบบว่าเป็นวัยเด็กหรือวัยต่างกันได้อยู่ตรงนี้นะสำหรับบางท่าน งานนี้มี energy getting to know each other ค่ะ พลังงานบางคนตรงนี้เป็นไพ่ของการที่ว่าบางคนตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องใช้ในเรื่องของการทำความเข้าใจ การทำความรู้จัก หรือการที่ getting to know กับใครบางคน หรือบางคนอาจจะเป็นการ getting to know มันที่แบบใช้เวลานาน หรือเป็นการ getting to know กับคนเก่าๆ หรือคนที่รู้จักกันมา นั่นเองด้วยสำหรับบางคนตรงนี้นะ พลังงานนี้มีไพ่นี้ค่ะ love yourself first นะ love yourself first เป็นพลังงาน self respect make you more romantically attractive พลังงานตรงนี้ อ่ะเวลาคุณคุยกับใคร คุณดูใจดูศึกษาใครอะไรแบบนี้ หรือคุยกับใคร อย่าลืมที่จะรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ พลังงานของการรักตัวเอง มันจะมี energy บางอย่างที่ดีในความรักให้กับคุณ ทีนี้พลังงานตรงนี้นะ มาดูไพ่รวมกันซิว่าไพ่รวมในวันนี้เนี่ย ของ energy ของคลิปเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง มาดูหน่อย โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกมีพลังงานออกมาเด้งออกมาเลย พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูซิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ความสัมพันธ์ของชาวเมถุน พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง อ๋อ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน Oh my god ว้าว มีไพ่ใหญ่ขึ้นมาประมาณ 4 ใบนะคะ แต่ว่า 3 ใบหลังมันไปอยู่ใน energy ของกองหลัง ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่เซตกองแรกก่อน ไพ่ตรงนี้มีไพ่8เหรียญค่ะ มันเป็นเมถุนตรงนี้ที่เขาเรียกว่า ถ้าคุณได้รักหรือได้ผูกพันกับใคร คุณจะมีความที่แบบโฟกัสอยู่กับคนคนนั้นน่ะ มีใครบางคนตรงนี้ที่โฟกัสอยู่กับใครบางคนที่ใช้เวลามานานพอสมควรแล้วด้วยสำหรับบางท่านนะ พลังงานตรงนี้เป็น energy อะไรบางอย่างที่เป็นความรักที่บางคนมีอะไรที่แบบว่า รักอะไรเดิมๆได้ รออะไรเดิมๆได้ ผูกพันกับอะไรเดิมๆได้อยู่ตรงนี้สำหรับบางคนนะ ไพ่ตรงนี้มี energy 2ดาบ เป็น energy ที่บางท่านตรงเนี้ยค่ะ 2ดาบ8ดาบเอามาพูดพร้อมกันเลยนะ เพราะมันเป็นไพ่ที่ผู้หญิงถูกปิดตาอยู่ตรงนี้ทั้งคู่ แล้วก็มีดาบที่มีความที่ว่าไขว้อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีดาบล้อม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเมถุนบางท่านที่สถานการณ์ความรักที่เขาเรียกว่า 1 คุณรักตัวเองให้มากๆด้วย คุณรักตัวเองให้มากๆด้วยกับ อีกนัยหนึ่งคือเป็น energy ที่เขาเรียกว่าบางคนตรงนี้จะมีความลังเลกับอะไรบางอย่างมากๆในสถานการณ์ความรัก โดยเฉพาะพวก energy ที่ว่าลังเลกับบางอย่างที่ เหมือนคนบางคนที่แบบว่า getting to know กันมา หรือแบบบางทีเป็นเกณฑ์การ getting to know หรือการรู้จักหรือการคุยหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันใช้เวลามาในระดับหนึ่งมากๆ หรือยังไม่ได้มี progress อะไรบางอย่างที่ไปถึงไหนมาก หรือพลังงานตรงนี้มันหมายถึงอีกนัยหนึ่งก็คือเป็นบางคนที่ว่า ความรักบางอย่างตรงนี้ ยังรู้สึกถึงพลังงานที่ยังไม่ได้เห็นทางออก หรือยังไม่ได้เห็นแบบว่า อนาคตอะไรบางอย่างมากๆขนาดนั้นในช่วงใกล้ตรงนี้ และเป็นความอึดอัดสำหรับบางคนด้วยนะคะ เป็นพลังงานบางคนที่มีความอึดอัดอะไรบางอย่างในสถานการณ์ความรักตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็มีความลังเลได้ด้วย ทีนี้พลังงานตรงนี้ดูนะ ไพ่ของคุณมี5ถ้วย ไพ่ของคุณมี past ไพ่ของคุณมีไพ่ love yourself เพราะฉะนั้นไพ่นี้นะคะ เป็น energy ที่5ถ้วย มันจะมีบางคนตรงนี้ที่มองอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับอดีต ผูกพันอะไรที่เกี่ยวกับอดีต มีเยื่อใยหรือมีความอะไรอาวรณ์กับอะไรบางอย่างที่เป็นอดีต หรือรวมถึงคนตรงนี้ที่รู้จักกันมาที่ว่าใช้เวลาในระดับหนึ่งมากๆอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ณตรงนี้ค่ะ energy บางอย่างตรงนี้มันอาจจะทำให้หลายๆท่านของเมถุนบางคนตรงนี้ที่ลิงก์กับคลิปที่ลิงก์กันกับไพ่นี้ มีความที่โหยหาหรืออะไรอาวรณ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคนเก่าๆได้อยู่ตรงนี้ แต่ทีนี้คือคุณยังไม่ได้เห็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นในอนาคต คุณยังไม่ได้เห็นในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอยู่ในอนาคตข้างหน้า เพราะไพ่ของคุณมีไพ่ถูกปิดตาไว้หมดเลย ไพ่ของคุณมีไพ่ถูกปิดตาไว้ เพราะฉะนั้นมันยังจะไม่เห็นอนาคตหรือเห็นอะไรบางอย่างชัดเจน แล้วก็มีความที่บางคนยังแบบว่าfeeling ลักษณะของการ feeling down อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่านนะ ทีนี้พลังงานตรงนี้นะคะ มีไพ่ energy ที่เป็นไพ่ Chariot ด้วย ก็คือ ไพ่ Chariot มี energy ของกรกฎ เป็นชาวเมถุนที่ดีกว่ากรกฎที่เป็นชาวธาตุน้ำได้ ทีนี้ไพ่นี้นะคะ มี energy ที่บางคนตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับพวกเครื่องแบบได้ด้วย หรือเกี่ยวกับพวกพลังงานที่ว่าคนบางท่านตรงนี้เนี่ยสามารถเกี่ยวกับคนที่แบบว่าเขาแบบจะมีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือบางคนแบบมีเกณฑ์ที่จะสามารถที่จะบอกว่าเดินทางค่ะ บางคนตรงนี้เกี่ยวกับใคร บางคนที่มีการเดินทาง หรือว่าเป็นลักษณะของ overseas ที่ว่าไปไกลแบบการเดินทางไกลได้อยู่ตรงนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ทีนี้ พลังงานต่อมานะ energy ต่อมามีไพ่นี้ในกองไพ่ The Empress ไพ่ใหญ่ค่ะ The Empress ไพ่ใหญ่ ไพ่นี้คือพลังงานของ energy ที่ว่าอย่างที่ไข่บอกเลยไพ่คุณมี children เพราะฉะนั้นไพ่นี้คือไพ่ของความเป็นแม่ พลังงานตรงนี้จะเป็นเมถุนที่แบบว่าเป็นชาวแม่ เป็นมนุษย์แม่ที่มีบุตรอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่ว่า getting to know กับใคร หรือบางคนที่รู้จักใครกันมานาน แล้วก็มีความที่ว่าเหมือนแบบ บางทีความรักบางคนอาจจะยังไม่ได้ไปถึงจุดไหนมากอยู่ตรงนี้นะ พลังงานตรงนี้ ขอให้คุณเนี่ย โฟกัสกับพลังงานของชีวิตตัวเอง แล้วก็โฟกัสกับความรักที่มีอยู่ในตัวคุณ แล้วก็รวมถึงพลังงานความรักที่เขาเรียกว่าโดยเฉพาะคนที่มีบุตรนะคะ โฟกัสในเรื่องของ energy ของบุตรของคุณอะเพราะพวกเขาเหล่านั้นเป็นหนึ่งในความรักหรือหนึ่งในความสุขของคุณด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้พลังงานนี้มี energy ไพ่นี้ด้วย Death พลังงานเป็นลักษณะที่ไพ่มีพลังงานธาตุน้ำด้วยก็คือ หลาย ๆ ท่านตรงนี้นะคะเมถุนคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำราศีพิจิกได้ด้วยนะคะดีลกับชาวพิจิกได้ด้วย แล้วก็อีกนัยหนึ่งคือ พลังงานตรงนี้เนี่ย มันเป็น energy ที่มีพลังงานที่ดิวแฝงที่ดิวกับพลังงานพวกธาตุดินได้ด้วยธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานไพ่นี้เป็น energy ที่ว่าอย่างเช่นไพ่ตรงนี้ของคุณมีพลังงานพวกเครื่องแบบอะไรแบบนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นบางคนตรงนี้เนี่ย พลังงานเกี่ยวกับพวกสายทหารตำรวจ สายที่เป็นประกันชีวิต สายหมอสายอะไรก็ตามที่ว่าเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับชีวิต นะคะ ได้หมดเลย แล้วก็พลังงานของ energy ที่ว่า เป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลง การรอการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มาก ๆ อยู่ตรงนี้ด้วย พลังงานความรักของเมถุนบางท่านตรงนี้มีการรอการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ บางอย่างอยู่ รอการ big change บางอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บางท่านตรงนี้เนี่ยจะมีพลังงานพวก energy ที่เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่จบมาแล้วยังเกี่ยวกับอะไรเก่าๆอยู่ เพราะไพ่ Death หมายถึงพลังงานของการจบ cycle บางอย่าง เพื่อรอการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นบางอย่าง พอไพ่มันมีพลังงาน The Sun อยู่ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นคือ The Sun มันขึ้นมาอยู่ครึ่งหนึ่ง มันกำลังจะผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นคือรอ energy บางอย่างที่ดีจากการเปลี่ยนแปลงหรือการจบ chapter บางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานมี energy ของ Queen เหรียญด้วยพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็นเมถุนดีลกับธาตุดินได้ก็คือ ชาว การผสมมังกรได้ด้วยนะ แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงของพลังงานตรงนี้นะ ที่เป็นพลังงาน energy ของ ไพ่ธาตุดินเหรียญแบบนี้ในพลังงานคลิปเนี้ยมันหมายถึงบางคนตรงนี้ที่ว่าคุณมีความรักที่ บางคนเป็นความรักที่รู้สึกว่า มีความโฟกัสหรือความรู้สึกหนักแน่นให้กับใครมากๆเลย โดยเฉพาะเมถุนที่เป็นผู้หญิง นะคะ แต่จริงๆคุณรู้คุณค่าของตัวเอง คุณมีพลังงานของความที่แบบ mature บางอย่างอยู่ในพลังงานของตัวเองด้วยอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็เห็นถึงคุณค่าอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ในตัวคุณมากๆนะคะเพราะไพ่มันมีพลังงานที่เป็นไพ่แบบพลังงาน Queen Queen หรือจักรพรรดิ Queen Queen อยู่ตรงนี้ขึ้นมาทั้งสองพลังงานเลย ทีนี้พลังงานตรงนี้นะ มี energy นี้ด้วย ไพ่ มี energy ที่เป็นไพ่แบบว่า10ดาบด้วยคือพลังงานตรงนี้เป็นอุปสรรคในความรัก หรือความผิดหวังในความรักมานะคะ หรือการเจอเรื่องหนักๆที่เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักมา หรือการที่บางคนเนี่ยเป็นเมถุนที่ว่ามีการสูญเสียคนรักมาเพราะไพ่มันเป็นพลังงานที่มี energy แบบนี้ด้วยก็คือพวกแบบว่า10ดาบกับ Death บางคนตรงนี้เนี่ยมันมีพลังงานของการเกี่ยวข้องในส่วนของการสูญเสียคนรักหรือว่า การ loss อะไรบางอย่าง หรือการที่ มีความ hurt หรือความเสียใจกับเหตุการณ์บางอย่างของความรักมาได้อยู่ตรงนี้นะคะ เมถุนบางท่าน แล้วก็ไพ่ตรงนี้ปิดท้าย The Emperor ไพ่ของคุณนะ มีไพ่ในเครื่องแบบเยอะมากแฝงในคลิปนี้นะ แล้วก็ไพ่พลังงานต่างประเทศเยอะมาก หรือการที่บางคนอ่ะ คุณเกี่ยวข้องกับใครที่มีพลังงานต่างประเทศได้อยู่ตรงนี้มากๆเลย ไพ่มีไพ่ Death ไพ่มี Chariot ไพ่มี The Emperor ไพ่พวกนี้เป็นไพ่ของคนในเครื่องแบบ หรือไพ่ของคนที่มีการงานที่มั่นคง ไพ่ของคนที่มีการงานที่อะไรมาที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ไพ่พลังงานที่เกี่ยว overseas ไพ่พลังงานตรงนี้นะคะ มี energy อีก energy หนึ่งด้วยคือ พลังงานคู่นี้ค่ะ The Emperor กับ The Empress ไพ่ผู้นี้เป็นไพ่คู่ทาสจักรพรรดิ พระเรียกว่าโทษไพ่พลังไม่ใช่ไพ่คู่ทาสไพ่พลังงานของจักรพรรดินีกับจักรพรรดิเพราะฉะนั้นคือมันจะมีบางท่านตรงนี้นะคะ ที่คุณอะมีความเกี่ยวข้องกับคู่ soulmate หรือคู่สมพงษ์มากๆอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ขอให้คุณหลาย ๆ ท่านมารับพลังงานบวกตรงนี้ไป มันมีบางคนตรงนี้ที่เกี่ยวกับพลังงาน energy past อยู่ตรงนี้ พอไพ่ในกองไพ่เนี่ย แถมให้มันมีพลังงานที่เป็นนี้ด้วยหกถ้วย หกถ้วยคือพวกอะไรบางอย่างที่แบบเป็นอดีตหรือรวมถึงบางเช่น บางคนหกถ้วยบางคนนะมันหมายถึงพวกรักที่แบบว่ารู้จักกันมาตั้งแต่แบบในสมัยเมื่อก่อนแบบนานแล้วอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ เออ นะคะ พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ให้กับหลาย ๆ ท่านอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นพลังงานของรักที่ บางคนตรงนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องผ่านบางอย่าง หรือผ่านอุปสรรคหนัก ๆ บางอย่าง หรือผ่านการสูญเสียบางอย่างนะสำหรับชาวเมถุนในคลิปนี้นะ นะคะ แต่คุณจะมีพลังงานรักที่มี energy แบบนี้ค่ะ คือคู่สมพงษ์นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วพลังงานบวกมาให้แล้วนะคะ ชาว มีคนตื่นแล้วนะคะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มีคนตื่นแล้วนะคะผม โอเค เดี๋ยวไปป้อนนมเอเดนก่อนนะคะ ทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของใคร KHIDOZ วันนี้ไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะทุกคน ก็ที่นี่ตอนนี้มันเดือนสิงหาเนอะแต่ว่าอากาศตรงเนี้ยค่ะ ที่วอชิงตันดีซีที่ไข่อยู่ตรงนี้นะ ในโซนตรงนี้ที่ไข่อยู่ มันเริ่มจะเย็นแล้วอะหมายถึงว่ามันเริ่มจะมีความชิล มันเริ่มจะมีความแบบ เซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์เริ่มแบบว่า drop ลงแล้วมีความชิลความลมเย็น ความเย็นอะไรแบบนี้มาอีกแล้ว ทั้งที่มันจะเพิ่งแบบต้นสิงหาเองนะ เออ ก็นั่นแหละ ก็ฝากทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของ เซตถัดมานะคะ แล้วก็รวมถึงเซต random ที่หลายๆคนรอคอยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> มีคนยิ้มด้วย